ผมชื่อสุมิตรวิจิตรภูรีครับก็ได้มีโอกาสได้ทำงานเอเจนซี่นะฮะตำแหน่ง Visualizer จนมาเป็น art di มีวันหนึ่งเจ้านายก็ชวนร่วมทุนออกมาเปิดบริษัทของตัวเองอยู่ได้7 ปีเผอิญเราเจอเศรษฐกิจฟองสบู่ 40 ภายใน1 คืน ทุกอย่างมันหายผมเข้าใจว่า คนที่ฆ่าตัวตายวันนั้นเนี่ยเขาคิดอะไร มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยผมรู้เพราะว่าผมเกือบจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ฆ่าตัวตาย ก็เลยมานั่งคิดดูว่าทำยังไงถึงจะมีอันอื่นที่มารองรับและไม่เกี่ยวข้องกันเลย เผอิญผมภรรยาผมอยู่โคราช ก็เลย ไปดูทำไร่ มีทำข้าวโพดทำข้าวนะฮะที่โคราชมีโอกาสได้ไปเชียงรายเพื่อนก็โทรมาว่าชวนกันทำกาแฟนอกจากกาแฟภูชีฟ้าแล้ว ผมยังมีธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง จะเห็นว่าผมทำธุรกิจหลายอย่างทุกอาชีพเนี่ยเราทำด้วยใจเราตั้งใจที่จะทำงานนะครับ ไม่มองผลประโยชน์จนมากเกินไปแล้วก็ เอาเวลาหรือเอาเงินส่วนหนึ่งที่เราได้เนี่ยนะครับ ช่วยสังคมผมได้ทำปกติอยู่แล้วนะครับเรื่องของเกษตรก็ดีหรือว่าเรื่องของออฟโรดที่ช่วยเหลือ โรงเรียนทุรกันดารหรือว่าไปสร้างโรงเรียนถวายก็ดีเนี่ยผมทำอยู่ตลอด มูลค่าของโรงเรียนไม่กี่แสนบาทนะครับแต่อานิสงส์ที่ได้กับเด็กอีกไม่รู้กี่สิบรุ่นที่จะจบจากโรงเรียนนี้ไปเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างประเทศชาติพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง ได้มากกว่าที่จะเอาเงินไปช่วย เล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้น ถ้าผม26วันเนี้ย ถ้าทุกคนประกอบอาชีพสัมมาอาชีพนะครับตั้งใจในการทำงานที่ดี ในอาชีพของตัวเองเนี่ย ผมว่าประเทศชาติเจริญขอแค่นี้นะครับทุกคนทำได้ไม่ยากครับ